มื้อนี้มีคำว่านกเด้อ มื้อนี้เด้อ เอ้า หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
นกพิราบ
นกพิราบ มีเว้ย โอ้ กินง่ายแท้นะ ให้ได้เอา ให้ได้เอา เออ
นกแก้ว
นกแก้วบ่มี
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศก็บ่มี
นกเขา
นกเขาก็บ่มี
นกยูง
นกยูงบ่ โอ้ย มีนกยูงอ่ะ โอ้ย นกยูง
นก
นกยูง 50 เลยนกยูง
นกพิราบ
นกพิราบตอบไปแล้ว
นกเอี้ยง
นกเอี้ยง เออ มีเว้ย นกเอี้ยงมานี่
นกเขา
นกเขาบ่มี
นกหยังวะ
เออ ตอนนั้นคือได้
นกกด
นกกดบ่มี
สอนลูกแม่มันคิดบ่ว่า
นกกดลอย
บ่มี นกกดไปตอบคนสุดท้าย
นกขุนทอง
นกขุนทองเกือบมี บ่มี
นกเขา
นกเขาตอบไปแล้ว บ่มี
นกกระจิบ
นกกระจิบก็บ่มี
นกฮูก
โอ้ นกฮูกมีเว้ย เดี๋ยวไป นกฮูก
เคยเปิดฟังให้คิดว่า
นก
นกหยัง เอา ติ๊กตอก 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 ไปตอบข้างหลัง โดนตอบข้างหลัง นกกระจิบบ่มี ตอบไปแล้ว
นกหางกระรอก
นกหางกระรอกก็บ่มี เกือบมี
นกเขาชวา
นกเขาชวาก็บ่มี ตอบไปแล้ว
นกหยัง กาเป็นนกบ่
นกหยังไงครับ
นกขุนทอง
นกขุนทองก็บ่มี นกอีกาก็บ่มี ตอบข้างหลัง นกอี
นกเอี้ยง
นกเอี้ยง นกเอี้ยงเขาตอบไปแล้ว
นกกรงหัวจุก
นกกรงหัวจุกก็บ่มี
นกแก้ว
นกแก้วตอบไปแล้ว บ่มี
โอ้โห คนหลายแท้
นกกดนะ นกกด
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศก็เกือบถืก
ย่านว่าเป็นนก
นกกดบ่มี ตอบไปแล้ว
นกยูง
นกยูงบ่ นกยูงตอบไปแล้ว ออกไปแล้ว นกยูง ได้ไปแล้ว
นกแขก
นกแขกบ่มี
วะ ไปกินตั้งแต่ คิดบ่ออกเลยตอบเลย นกเขาใช่ไหม
ก็จะตอบไปแล้วเจ้าก็ตอบไปแล้วว่างั้นเนี่ย
นกปากห่าง
นกปากห่าง นกปากห่าง นกปากห่าง
นี่นี่มึงไปดอกจะมึงเอง
เอาแล้ววันนี้
เอา
นกหยัง เอ้า ใกล้ๆ กับนกปากห่าง เอ้า
นกเป็ดนะ
นกหยัง เอ้า
เป็ดบ่แม่นนก
เป็ดบ่แม่นนกนะ
นกเป็ด นกไก่นะ นกหมา
นกหมาแฮงแล้วเลยแล้วบาดนี้
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศบ่มี
นกกระแตแท้เว้ย
นกแก้วก็เกือบมี ใกล้แล้ว นกแก้วนี่ใกล้แล้ว
นกหยังบ่
บ่มีนกหัวจุก บ่
นกขี้ทาง นกหยังนะ
เอาสิใบ้ให้ เอา เป็นแบบว่า โหดสุดแล้วล่ะในบรรดานกนี่
นกคู
นกขุมบ่มี
นกเขา
นกเขาบ่มี
นกเป็ด
นกเป็ด เออ นกเป็ด เออ นกเป็ดมี
นกตูม
นกตูมก็บ่มี
ใบ้
ใบ้ไปแล้วเด้บางหันนี่
มันอยู่ในแบบไหน แบบไหน
มันเป็นแบบว่า เป็นนกกับเป็นนกที่ว่าโหดที่สุดแล้วล่ะ ในบรรดานกนี่
แล้ว
แล้วก็ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แล้วนี่ใกล้แล้ว ใกล้กันแล้วนี่ นกอินทรีบ่ โอ้ โอ้ ผู้ใดว่าตอบวะ เอ้า ตอบผู้ใด ตอบบอกว่า เรามีตอบแต่บอกโบทที่เราอยู่ไหนเองได้ละวันนี้ เอาไป ไม่เอา เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว